สวัสดีครับพบกับรายการขนมจีน 1.4
วันนี้เราจะไปสอน
มีแขกรับเชิญแค่คนเดียว
พายุ วันนี้เราจะมา
ส่วนเกม โหลดเกมปลาฉลามนี่
เนี่ยครับเนี่ยตามนี้เลย อันนี้เลย แต่ทุกคนถามว่าโหลดจาก Play Store ก็ได้ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชัน Pro ครับ วิธีหากดเข้าไปใน YouTube ก่อนครับ
เวอร์ชันโปรนะครับ
สามารถ Pro ได้ นี่ครับพิมพ์ตามนี้เลย พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ จะพิมพ์ตามนี้เลย เดี๋ยวก็เจอเองแหละ เฮ้ย
ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ
นี่ เอ็มฉลาดครับ เนี่ย กดเข้าไป
อีเลมึงจะตามเข้าไปทำไมเนี่ย
หาก่อนนะ
นิสัย
แต่นี้ไม่มีแฮะ ในนี้ไม่มีก็ต้องเข้า
อ๋อเราไปเล่นแทนแล้วกัน
เนี่ยให้ดูนี้ในนี้มีได้
ได้
ทำได้ดีเลย
ตามอยู่
ไป
ไหนอ่ะไม่
น้ำหน้าเนาะ
นี่ครับนี่เลย เดี๋ยวก็เจอเอง
ฮอนฮอน วู้
ถึงมากโก้ยวางที่กลางมันเป็นไอ้มันแดง
ตะอบเลยวะ
มันไม่กลางพอ
ลืมไป โอ้ย ดีภาษาเปลี่ยนเอง นี่เห็นอันที่สองไหมนั่นแหละเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายเวลากดไปแบบ ของว่างควรจะไม่ขึ้น เลื่อนก่อนครับ หาแป๊บนึง ลิงก์โหลด เข้าไปเลยเดี๋ยวแหละ เข้าไปตรงวิดีโอ เลื่อนหาไป
โอ้โหนั่งสวยอยู่คนเดียว
นี่ กองเงิน
แล้วตรงกลาง
เนี่ยเข้าไปตรงคำว่าสอนกองเงินหรือเปล่าเก็บ ก็กด คุณจะเห็น
อันนี้ห้อยพ่อโดดมากขึ้นไปห้อง
กดเข้าไปเลย กดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ให้เราเบาเสียงเลย เห็นลิงก์ โหลดเว็บก็กดเข้าไปเลย และก็รอไปโคโค
คือแม่พู
เห็นไหม เป็นดอก กันนะนั่นนะ
รอแป๊บ รอสัก5 วินาทีครับ
ฮะ
จากหลังบ้าน
เอามาจากไหนหลังบ้าน
ห้องน้ำก่อน
คือแต่ไม่เก็บเลยนะ
แม่ แม่ดูนี่ แม่
เดี๋ยวมันร่วงแตก
หนูคิดอะไรออก รู้แล้วแบบหนึ่ง
ว่ามันไม่เก็บแต่แรก ทำไรอยู่อ้าว
กดเข้าไปเลย
พอแล้วมันไม่เก็บ
มันจะขึ้นแบบนี้แหละ ถ้าคุณ
ใช่ไหมล่ะ
O W
ถ้าเก็บเรียบร้อยแม่ก็ไม่พูดแล้ว
ดูกันใหม่
งามไม่ ไม่ใช่
เฮ้ย ไหนวะเนี่ย
ไอ้นั่นนะเอาไว้กิน
เจน เอาคุณกดเข้าไปกด มันก็จะโหลดไอ้ตัวนี้มา พูดดิถ้าเกิดคุณโหลดเข้าไปแล้วอะ
ถ้าคุณโหลดเข้าไปแล้วอ่ะคุณก็เข้า
กดเข้าไปรอสักครู่
แล้วคุณก็ออก คุณก็กดเล่นก่อนพอดีนี้ตอนที่มันกำลัง ลง ที่มันเริ่มปุ๊บคุณก็กดออกเลย
ก็ได้ว่ามา
เอ๊ะคุณก็เปิด แล้วคุณก็ ปิดแล้วคุณก็ลบ
ขึ้นคำว่า start ดาวน์โหลด
แล้วคุณก็ กดออกไปเลย แล้วคุณก็ลบทิ้ง แล้วคุณก็เข้าใหม่ แล้วคุณก็จะได้เงินมาเป็น100 ล้านกับเพชร100 ล้าน
ซื้ออะไรปุ๊บก็ไม่มีวันหมด
ใช่ ยิ่งซื้อยิ่งตังค์ยิ่งเพิ่ม ผมบอกแค่นี้แหละ ต่อไปเราจะไปเล่นกัน
นี่ครับตาม
นี่ตามนี้เลย เราจะได้ทุกตัว แต่ถ้าเราไปเล่นตังค์ให้ได้500,000ก่อนนะ
อร่อยเนี่ย
เดินทางไป นี่ครับมันเรา
นี่ก็จะได้ตามนี้เลย ได้ทุกตัว
นี่ครับที่จริงคุณจะได้ตัวนี้ก่อนแต่มันไม่ได้ติดเพิ่มแล้วนะ ถ้าเกิดคุณทำคะแนน500,000แล้วคุณก็เอาตังค์มาซื้อที่นี่
นี่ครับตังค์ก็ได้ตามนี้ครับข้างบน นี่ครับก็จะได้หมด
สังเกตตังค์ดีๆนะ
เราจะไปเล่นกัน
รอแป๊บสังเกตตังค์ดี
สังเกตตรงที่ตังค์ดีๆกับตรงเพชรนะ เรายังไม่ได้ซื้อนะครับพวกนี้
แป๊บนึงซื้อก่อน ซื้อตรงนั้นนะ ขอเลือก
ดูตรงเงินนะครับ ดูตรงเงิน ขอย้ำดูตรงเงิน
มันค้างหน่อยเมื่อกี้แต่ค่อนข้างลงเพจจาก25กลายเป็น100เหมือนเดิมเนี่ยลองนะ เดี๋ยวเอาก่อน หามงกุฎเนี่ยลอง สังเกตตรงเพชร จึ้ง นี่เลยไปทั่ว เพื่อไปตลอด คลิปนี้เราขอจบไปเพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปเล่นกัน